ค่ะ และนี่ก็เป็นแคบหมูแจ๋วค่ะพี่น้อง ใหม่ๆสดๆจ้า มาค่ะ แซ่บๆนำกันจ้า นี่ก็เป็นหนังหมูที่แจ๋วทำเพิ่นแห้งแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง แจ๋วไม่ได้ตากที่แดดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่เมืองนอกเพิ่นบ่ค่อยมีแดดเสถียรปานใดค่ะ แจ๋วก็เลยใช้เครื่องทุ่นแรงอีกรอบเนาะค่ะ แล้วทีนี้แจ๋วใช้ในอุณหภูมิที่ 70 องศา ระยะเวลา 10 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ในเตาอบของแจ๋วเนาะค่ะ และนี่หลังจากที่แจ๋วเอาใส่อบปุ๊บ เขาก็จะกลายมาเป็นแบบกรอบมากแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่านี่ก็ยังไม่เสร็จขั้นตอนเนาะค่ะ แจ๋วสิต้องเอาเพิ่นไปทอดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ และนี่ก็จะเป็นไซส์ขนาดเล็กเนาะค่ะ แจ๋วเฮ็ดสองไซส์ค่ะพี่น้อง อีกอันนึงก็จะเป็นไซส์ขนาดหนาขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแจ๋วอยากจะรู้ว่าเวลาที่ทอดแล้วน่ะ เขาจะพองขึ้นขนาดไหนเนาะค่ะ ความหนากับความบางของเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แจ๋วอยากจะรู้ว่าถ้าหลังจากที่เราทอดขึ้นมาแล้วเขาจะพองน่ากินแบบไหน พองน่ากินมากกว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สูตรนี้แจ๋วได้มาจากคุณยายสำราญเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ คุณยายสำราญนี่ก็คือเป็นแม่ของแจ๋วเนาะค่ะ แกก็จะทำแคบหมูขายสมัยก่อนนะคะพี่น้องคะ แล้วทีนี้แจ๋วก็เลยอยากจะลองทำดูว่าแจ๋วจะทำอร่อยเหมือนแม่ไหมอะนะคะพี่น้องคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็คือว่าอันเนี้ยแม่บอกว่าถ้าตากแดดเนี่ยคือจะดีที่สุดเนาะค่ะ แต่ว่าที่บ้านเรามันไม่มีแดด แจ๋วก็เลยใส่ตู้อบซั้นเด้ค่ะพี่น้องคะ จ้า อันหมูวันนี้แจ๋วใช้ทั้งหมด 5 กิโลค่ะพี่น้อง ทั้งหมด 5 กิโลก็ได้มาส่ำนี้จ้าพี่น้อง แต่ว่าเรามาลองดูหลังจากที่ทอดแล้วเขาจะฟูขนาดไหนเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ้า มาทอดกันเลยค่ะ เสียงเพิ่นแตกดีอยู่ค่ะพี่น้อง เสียงเพิ่นคล้ายๆกับน้ำมันกระเด็นค่ะ แต่ว่ามันก็บ่กระเด็นเด้พี่น้องจ๋า เสียงเป็นตาย้าน แต่ว่าก็คือความกรอบความพองของเขาเนาะค่ะ แต่น้ำมันมันไม่ได้กระเด็นแบบเหมือนที่เราทอดแคบหมูอันเนียนเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังวะติค่ะ เพราะว่าแจ๋วอัน <laughs> เสียงดีเหรอลูก <laughs> เพราะว่าแจ๋วอันลวกเพิ่นก่อนเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย พองให้แจ๋วดีละหลายจ้ะพี่น้องจ๋า พองให้แจ๋วดีหลาย นี่เนาะค่ะ แจ๋วทำสูตรของคุณยายค่ะ แม่แจ๋วนี่แกเคยเฮ็ดขายซั่นเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า เออ ลองทำกินดู เพิ่นว่าเนาะค่ะ แจ๋วก็เลยว่า โอ้ย อยากสิลองเบิ่งดูว่าสิเฮ็ดคือแซ่บคือแม่บ่ซั่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าพออันนี้พอมันเย็นแล้วเดี๋ยวแจ๋วก็สิซิมเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าถามว่าถูกใจไหม พอใจไหม แจ๋วก็พอใจหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันเพิ่นออกมาให้แจ๋วเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็มีความสุขเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆกับที่เราจินตนาการไว้เนาะค่ะ เหมือนเราจินตนาการไว้เลยเนาะค่ะ แคบหมูใหม่ๆ สดๆ จ้า ค่ะ และนี่ก็เป็นแคบหมูแจ่วค่ะพี่น้อง ใหม่ๆ สดๆ จ้า มาค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า